โอเคครับวันเนี้ย มันเริ่มฉากด้วยอย่างนี้ครับอันนี้มันเป็นคือผมอ่ะได้ทำการสั่ง อ่าปลาคาร์ฟ กล่องสุ่มครับเรียกว่าเหมือนกล่องสุ่มนี่แหละอ่ะเพราะว่ามันคะมาไม่สามารถจะเลือกอะไรได้นะครับเพราะว่ามันมีจำนวนเก้าถึงสิบตัวผมก็ไม่แน่ใจนะที่รู้ๆคือมันเป็นปลาคาร์ฟหางยาวครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อผมสั่งตั้งแต่วันที่คืนวันที่สองไม่ต้องนับอยู่แล้ว เขาจัดส่งอ่ะวันที่สามสี่วันเนี้ยวันเนี้ยที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยวันที่ห้า แล้วก็มันว่าจะถึงวันนี้ นะครับ ดังนั้นการที่เราสั่งปลามาผมอธิบายอย่างนี้ก่อนเราจำเป็นจะต้องเตรียม เพราะว่ามันอยู่ในเนี่ยขนส่งอ่ะนาน มันต้องล้าบ้างแหละครับเราต้องเตรียมที่จะใส่ไว้ให้เรียบร้อยถามว่าผมเตรียมไว้คืออะไร เนี่ยนะครับคือผมอ่ะได้เตรียมเพราะว่ามันมีเก้าถึงสิบตัวตัวไม่ใหญ่ด้วย ผมว่าอยู่ในหม้อนี่น่าจะดีเพราะว่าปลาคาร์ฟมันเวลาเราได้มาใหม่ครับเราจำเป็นจะต้องแยกก่อนก่อนที่จะไปใส่บ่อใหญ่ที่ผมมีนะ ก็อย่างน้อยๆสิบถึงสิบสี่วันเพราะว่ามันจะมีโรคติดมาได้นะครับ เพื่อกันไม่ให้ไอตัวใหม่เนี่ยเอาโรคไปติดตัวเก่าแล้วตัวเก่าที่มีอยู่เนี่ยผมเลี้ยงมาสิบกว่าปีเนี่ยจะตายได้นะครับดังนั้น ต้องแยกก่อนอ่า แล้วก็ส่วนใครถามว่าโตไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนปลามานะมาเลี้ยงแล้วโตได้แน่นอนอ่าโอเค แล้วผมก็ต้องทำเนี่ยครับอันนี้ผมไปเอาผมมีปั๊มน้ำพุอยู่ผมก็เลยไปเอามาแล้วก็มาทำตัวตัวกรองเองเดี๋ยวผมจะเอาไปดูใกล้ๆนะฮะอธิบายวิธีทำ ง่ายๆและสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็ปลาคาร์ฟมีโอกาสโดดได้ครับผมมีตะข่ายเดี๋ยวผมจะเอาตะข่ายเนี่ยคุมไว้ ไม่ให้มันโดดนะเพราะว่าตัวเล็กๆโอกาสโดดก็สูงนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวปั๊มเนี่ยเห็นไหมตัวกรองเนี่ยนะครับ เพราะว่าพอดีอ่ะบ้านผมมันเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน แล้วมันมีคลอรีนแน่เพราะว่าเพิ่งเขาเพิ่งจะทำประปามาเมื่อวันก่อน นะครับแล้วเขาเพิ่งใส่คลอรีนมาเลยเต็มๆดังนั้นวิธีแก้ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องจำจำไว้นะเราสั่งปลาแบบเนี้ยที่เราไม่ได้ไปเอามาเองอ่ะเราไม่มีเราต้องแยกไว้ก่อนเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเพื่อมาถึงจะได้ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไม่อยากให้ปลามันอยู่ในถุงอย่างนั้นนานเกินไปนะครับอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเอาอ่ากล่องไอ้ขวดน้ำมันขวดพลาสติกครับน้ำมันสองลิตร มาทำตัวกรองครับเพราะสิ่งสำคัญในในการทำตัวกรองอ่ะไม่ว่าจะกรองใหญ่กรองเล็กนะครับที่จำเป็นเลยจริงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะก็คือผงคาร์บอนหรือถ่านถ่านที่เราหุงข้าวเนี่ยครับเห็นไหมผมใส่มาเต็มเลยเพราะว่ามันจะช่วยปรับสภาพน้ำปรับกลิ่นปรับคลอรีนปรับอะไรในน้ำได้ดีนะผมตั้งตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตอนนี้จะเที่ยงแล้ว อ่ะ เพื่อรอมันน่าจะมาถึงผมบ่ายๆ แล้วก็เนี่ยครับ ดูดอะจากตอนแรกมันไม่ใสนะมันขุ่นๆอยู่นะ เนี่ยครับมันก็จะเริ่มใสขึ้นเราต้องมีใยครับใยอะใยปลาจริงๆมันจะไม่บางขนาดนี้ มันจะหนาแบบนุ่มๆหน่อยแต่มันใช้ซักแต่ว่านี่พอดีเป็นใยอย่างอื่นนะครับซึ่งพอดีใยปลาผมใส่ บ่อใหญ่ไปหมดแล้วมันยังไม่ได้ซื้อซึ่งอันนี้ก็ใช้แทนได้อยู่ก็เลยเอามาใช้แทนเพราะว่าจะอยู่ประมาณสิบกว่าวันเท่านั้นนะครับแล้วก็จะย้ายเข้าบ่อใหญ่นะครับ อ่าเห็นไหมผมก็มีหลักๆคือใยเพื่อกองเพื่อกองมันนะครับ สิ่งสำคัญนะเราต้องระวัง สิ่งที่ผมจะบอกว่าการทำกองนะครับ ถ้าตรงนี้ถ้าใยมันตกกระปรกเราต้องรีบไปล้างหน่อยเพราะไม่งั้นน้ำมันจะท่วมจากตัวนี้ได้เพราะว่ามันไหลลงน้อยนึกออกไหมครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ใยอ่ะมันควรจะอยู่สูงกว่าตรงปากที่มันจะไหลออกนะครับ เพื่อให้อ่าคราบสกปรกหรือขี้ปลาหรืออะไรเนี่ยผ่านใยออกมาได้นะครับ เนี่ยแล้วก็อย่าอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยเวลาเราตัดเนี่ยเราต้องเหลือพื้นที่ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดใยหรือขี้ผงนะครับที่มันหลุดลอดออกจากใยมามันมีน้ำหนักมันจะตกลงข้างล่างข้างบนนี่ก็คือจะน้ำสะอาดล้วนๆครับ เห็นในนี้มันยังมีไอ้พวกตะไอ้ตะไคร่ลอยเนี่ยเพราะมันไม่ได้ดูดเข้าไปนะซึ่งมันก็มาจากไอ้ปั๊มเก่าผมนี่แหละ นะครับก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาผมต้องการกองคลอรีนกองสภาพน้ำให้ดีก่อนที่ปลาผมจะมาถึงนะ อ่ะแล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยตัวเนี้ยผมตัดกล่องน้ำมันใช่ไหมพอตัดเสร็จตรงเนี้ยผมก็ไอตัวฉากกั้นอ่ะเพื่อรับน้ำหนักตัวนี้ไว้อ่ะ ผมก็ไปเอาเอาเอาฝาบนเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เอาฝาบนเนี่ยตัดเห็นไหม อ่าตัดแล้วก็เอามาใส่แล้วก็เอาแม็กแม็กเลยเนี่ย แม็กแม็กกระช้างติดผมจะยากหน่อย แม็กแม็กเลย แม็กข้างล่างข้างบนลงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็ใช้แม็กแม็กเนี่ยเห็นไหมครับ ก็แม็กยึดเลยเพราะว่าผมใช้ไม่กี่วันแต่ถ้าใครจะใช้นานๆมันมีขั้นตอนนะอาจจะต้องต่อท่อต่ออะไรซึ่งให้มันดูดีกว่านี้นะครับ อันนี้คือผมใช้แบบชั่วคราว แล้วก็ชั่วคราวแบบที่ใช้งานได้จริงนะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวพอปลามาผมก็จะใส่ในคลิปนี้อันนี้ผมบอกขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้อง แกะกล่องสุ่มปลาคาร์ฟหางยาวนะครับ แต่อันนี้คือผมอะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้ปลามาแล้วเป็นยังไงนะครับ เอาละครับหลังจากเตรียมไว้นานนะครับนี่ก็ บ่ายสามโมงกว่านะครับปลาก็มาถึงนะครับเขาบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอขณะเปิดวัสดุด้วยนะครับน่าจะไว้สำหรับเคมนะครับถ้าเกิดมันตายนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ขออย่าตายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ขี้เกียจเคมด้วยเราก็สงสารปลาด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสุ่มมานะต้องบอกถึงมันจะไม่กล่องสุ่มนะครับปลาคาร์ฟอะตัวละสิบเก้าบาทครับ แล้วก็ปลากัดอะ ปลากัด ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับโอ้ยปลากัดยังรอดอยู่อ่านี่ปลาคาร์ฟเดี๋ยวผม น่าจะรอดทุกตัวนะครับนี่ ก็มันเป็นตัวสองสามนิ้วอยู่แล้วนะครับซึ่งผมรู้อยู่แล้วนะ ร้านเขาห่อมาดีนะครับ แล้วก็มีใบตองเพื่อไม่ให้มันโดนแสงอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าน่าจะไม่ตายนะครับทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ตัวประมาณขนาดนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ผมไม่รู้ว่าจะเอาใส่เป็นน้ำเหลืองๆนี่หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวไงอยู่ในกองน้ำเหลืองนี่ก็หายอยู่ดีครับ เรามาดู ปลากัด ตายไปตัวป่ะครับ นี่นะครับตายไปตัวนะ ปลากัดนะครับตัวละสิบแปดบาทครับ ตายไปตัวนะครับปลากัด อ่า อีกตัวยังแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ตัวละสิบแปดบาทคะสีนะครับก็ โอเคเดี๋ยวประกาศว่ากันต่างหากนะครับเดี๋ยวทำคลิปต่างหาก โอเคครับ โอเคเรามาดู อ่ะ ปลาคาร์ฟนี่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะ โอเคไหมครับ แป๊บนึงขอหยุดคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปกับการประกาศก่อน เดี๋ยวตัวมันตายปลาคาร์ฟนี่ยังไงก็รอดครับ ตัวเล็กๆอยู่อย่างนี้ไงก็รอดครับเดี๋ยวผมมาจัดการ เอาจริงร้านเอ่อเอาจริงๆอ่ะร้านเขาส่งมาดีนะครับ กล่องก็คือแข็งแรงมากนะ ผมว่ามันน่าจะเกิดเหตุผิดพลาดเล็กน้อยนะครับที่ทำให้ปลากัดตายไปนะครับเพราะปลาคาร์ฟก็ดูแข็งแรงดีนะครับ หลังจากผมปรับอุณหภูมิให้เข้ากันแล้วผมจะเทแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในถุงนานไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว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  อ๋อถุงมีสองชั้นด้วย อืม โอเค ผมสั่งเก้าตัวนะเพราะว่าอย่างนี้ครับ เอ่อ ถ้าสั่งตัวที่สิบอะค่าส่งจะเป็นหนึ่งร้อยบาท สั่งเก้าตัวเนี่ยกับประกาศสองตัวผมคำนวณแล้วค่าส่งมันอยู่ที่สามสิบกว่าบาท ก็เลยว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลองเพราะว่าครั้งแรกครับก็ไม่รู้ว่า มันจะดีไม่ดียังไงนะครับ หนึ่งสองสามสี่สอง สองสี่หกแปด เก้านะครับเก้าตัวตามนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเรื่องกรองไปเมื่อเช้าอันเนี้ยผมเติมอันนี้เข้ามา ออกซิเจน แบบอ่าพกพาได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่า ไอ้แค่น้ำหยดลงมาเนี่ยออกซิเจนจะพอหรือเปล่านะครับก็เลย ว่าเติมให้อีกสักหน่อยดีกว่า อ่าเติมให้อีกสักหน่อยดีกว่าเพื่อความ สบายใจนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูปลาใกล้ๆนะครับว่าได้มาเป็นแบบไหนนะครับ โอเค นี่เตรียมดีเตรียมพร้อมไว้หมดนะครับ โอเคนี่ครับปลาที่ได้มาครับ ก็คะสีอย่างที่บอกนะครับมันไม่เป็นกล่องสุ่มนะมันสั่งทีละตัวแต่ว่ามันจะได้ตัวคะสีมา ก็ต้องบอกว่าร้านเขาก็คะมาให้เท่าที่เขาคะมาได้นะครับ เนี่ยครับ อ่าเห็นไหมเดี๋ยวต้องรอปล่อยให้มันแข็งแรงหน่อยเย็นนี้ผมจะให้อาหารนะครับ น่าจะให้อาหารเม็ดเล็กสุดอยู่นะครับเพราะตัวมันยังเล็กอยู่ ตัวนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือนี่ก็ดูโอเคอยู่นะครับแต่ก็ยังว่าครับมันอยู่ในถุงกันมา ให้มันปรับสภาพกับน้ำของผมสักแป๊บหนึ่ง น่าจะดีขึ้นครับ อาจจะต้องคุมตะข่ายหรือเปล่ากลัวโดดเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ และจะต้องอยู่อย่างเงี้ยครับ ก่อนจะเข้าบ่อใหญ่เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาเข้าตอนไหนได้นะเดี๋ยวอาจจะต้องให้มันโตสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องล้างบ่อแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้เพราะถ้าล้างอ่ะตัวเล็กๆมันเอาออกยากไง แล้วก็เอ่อ ก็ต้องบอกว่า ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย มันโตได้นะอ่าแล้วก็ต้องเราต้องปรับสภาพปลาใหม่ครับตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ ซื้อมาครับก่อนจะซื้อเนี่ยผมไม่รู้ว่าร้านเขาเพิ่งเอาขึ้นจากบ่อดินหรือเอาจากไหนมา เราต้องกักโรคก่อนนะครับอย่างน้อยๆสิบ สิบถึงสิบสี่วัน ถ้าไม่ตายคือไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าตายปกติเนี่ยถ้ามีโรคติดมาสองสามวันมันก็ตายแล้วครับแต่ดูจากสภาพปลาแข็งแรงนะครับ อ่าปลาแข็งแรงดี เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมจะ พาไปดูว่าเนี่ยผมก็เคยซื้อตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วโตได้เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับตัวพวกเนี้ยมันเคยตัวคืบมาก่อน หรืออย่างเงี้ยครับหางยาวตัวเนี้ยเนี่ย มันเคยตัวเล็กแบบเมื่อกี้มาก่อนครับแล้วผมก็ซื้อตอนนั้นนะผมจำได้ว่าอาจจะใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง ตัวประมาณสิบสามบาทนะครับแต่ไปซื้อถึงเชียงใหม่นะขับรถไปร้อยยี่สิบโลนะครับ นี่คือตัวที่ผมซื้อมาผมจำได้เลยยังเลี้ยงอยู่นี่สิบปีแล้วครับ ก็โตมาขนาดนี้อยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่โตนะตัวเล็กๆอย่างเมื่อกี้นะครับแต่อาหารเนี่ยต้องให้ เอ่อ วันละห้ามื้อนะตอนแรกๆครับ โอเคครับก็อย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ครับ อาหารวันแรกอะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องให้วันละห้ามื้อแต่เดี๋ยวต้องรอมัน ปรับกับสภาพน้ำที่ผมเป็นอยู่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มให้อาหารมัน นะครับแต่บางทีเรานั่งดูอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่กินนะเราต้องให้ทิ้งไว้แล้ว นะครับ ตอนเนี้ย ปลาคาร์ฟครับตัวเล็กอย่างเงี้ยถ้าเราให้อาหารครบนะครับ มันไม่นานมันจะโตครับอืมปีแรกสองปีแรกต้องให้อาหาร ตามอัตราส่วนอย่างน้อยๆเช้ากลางวันเย็นครับ มันจะโตได้นะครับอ่า โอเคนะครับก็สรุปว่า เอ่อร้านเขาโอเคนะ ปลาที่ให้มาเขาก็ค้าๆมาให้นะครับ ถึงจะสั่งทีละตัวแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับก็ถือว่าดีครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อผมไม่รู้จะทำคลิปว่าตอนมันโตให้ดูหรือเปล่านะครับอาจจะทำคลิปสั้นๆให้ดูนะว่ามันโตแล้วอย่างเงี้ยครับ อ่า เป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วมันดูแข็งแรงนะครับ ดูมันว่ายแล้วมันแข็งแรงนะครับ ระบบกรองผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็กรองไป ครับก็แข็งแรงดีนะครับ ผมรอมันมันคุ้นชินครับอย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาเราซื้อมาใหม่ครับ พอเราดูมันแข็งแรงนะครับ มันชอบหลบตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาอีกอันหนึ่ง มันต้องคุ้นชิน เพราะว่ามันอยู่ในกล่องมาสามวันครับ อยู่ในที่มืดมันตลอด มันต้องคุ้นชินกับการกินอาหารก่อนนะครับ มันถึงจะยอมมากินนะ ผมก็ตอนเนี้ยผมรออย่างเดียว คือมันแข็งแรงแหละดูสิดูมันว่ายนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมรออย่างเดียวคือ มันยอมขึ้นมากินอาหาร นะครับ ถ้ามันเริ่มกินเนี่ยมันต้องเริ่มชินก่อนมันถึงจะเริ่มกินได้ครับ ก่อนแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันชินมันก็น่าจะกินได้แล้วนะครับ ก่อนก็ได้มาเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วนะครับ ก็คิดว่า ก็ต้องใส่อาหารทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมันคุ้นชินหรือมันเริ่มอยาก กินเพราะเมื่อเช้าลองใส่นิดๆนะครับ มันมีตัวหนึ่งขึ้นมากินแล้วนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มคุ้นชินแล้วมันเริ่มกินมันก็จะกินได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะสรุปเลยว่ามันน่าจะแข็งแรงนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักสิบวันสิบสี่วันนะผมจะมาบอกคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับว่า มันรอดไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเป็นทำช็อตให้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ